ไอ้บ้าฉันลืมกด <laughs> มารอด้วยกัน
ไอ้หมอต้นแย่
<laughs> นั่งกับพี่แป้ง <laughs> เปียงซีบิงเล่น เกมอยู่
Medic หรือเปล่า Medic เป็น medic เฮ้ยเป็น medic ในฐานะที่ผมได้เป็นนายแพทย์แล้วนะครับ ผมมีหน้าที่ในการดึงเพื่อนลากเพื่อนฉุดกระชากลากถูและชุบชีวิตพวกเขา เฮ้ยมีคนปิดไฟมีคนปิดไฟ คนปิดไฟมันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเราในการเดินเข้าไป
โอเค
เมื่อกี้มีจุ๊บแจงเดินผ่านไปอะ
ได้แล้ว
แต่ว่าน่าจะเป็นคนนะคะ
หนูเคยเล่นนะ วันนี้
เฮ้ยโหคนตายจุ๊บแจงตายจุ๊บแจงตายน่าจะแถวนี้แหละแถวนี้แหละฉันเห็นนางอยู่แถวนี้อยู่เลยเฮ้ยศพอยู่ไหนตอนนี้คนตายเยอะมากๆฆาตกร
สตรอเบอรี่มรกต เขามีชื่อฉายาว่าสตรอเบอรี่มรกต
เอ้า เฮ้ยเจอแล้ว ตอนนี้เลย
อันนี้แมวกระป๋อง
ปีปอปีปอปีปอตื่นขึ้นมาโอ้โหน้องปางเก่งมาก
แป๊บ
ตอนนี้น้องปางความจำเสื่อมอยู่แต่พี่ไม้ดูหลับๆล่อๆผิดปกติเรามี
เอ้ยไม่ใช่
quest ที่ต้องทำตรงนี้พอดีนะคะ ขออนุญาตทำ quest ก่อนเดี๋ยวคุณหมอจะรับหน้าที่รักษาต่อไป
ฮะ
ไปดูชีพจรก่อนแป้งยังหาศพจุ๊บแจงไม่เจอนะไม่รู้ว่าที่โอ้โห
โอเค ปงเป่ง ปงเป่งสุ่ม คุณแว่น
วัน หนึ่งสองสามสี่
เอ้ย กด
เฮ้ยมีคนตายสี่ศพโอ้ย
อันนี้จะเป็นไอคอนฮิปฮอป
แล้วสี่ศพนั้นคือ
ของเนี่ยของเนี่ยแหละ
โอ้นี่ไงเจอแล้วศพจุ๊บแจง
เอาหมาฉันมานะเอาหมาฉันมานะเอาหมาฉันมานะเอาหมาฉันมาเดี๋ยวนี้
จุ๊บแจงไปชุบตรงนี้ โอ้ย ฆาตกรคือฆ่ารัวมากน้องปางตาย แล้วก็ในห้องฟู่ๆนี้จะต้องมีคนอีกแน่ เราน่าจะพอมัดตัวฆาตกรได้แล้วนะถ้าจะฆ่าเยอะขนาดนี้
โอเค
เราจะสร้างกองทัพนี่ไงนี่ไงตรงนี้มีศพเราจะสร้างกองทัพคนตัวเขียวแกเคยเห็นไหมเดอะฮักอะทุบเลย
กุ้ง
พี่ชาโมตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลแล้วยังเหลืออีกหนึ่งศพนะคะที่เราจะ
โอเค
เอาละนะ
ขึ้นน้ำชา
โอ้
สวมหน้ากาก
จริงเหรอเนี่ยเออ
ตั้งชื่อแบบเร็วๆ
อะไรพี่แม่เอออะไรอะไม่เชื่อแป้งง่ายจังเนี่ยป๊อปดูกล้องอยู่แล้วแบบผมก็ดูกล้องแล้วป๊อปหายตัวไปไปไหนวะ
ปองแปง <laughs> อะไรไม่รู้อะ คิดชื่อไม่ออก เค้กน้อยแล้วกัน
อ้าว
เฮ้ย
ผีเสื้อปลอม อ่ะอีกกระเทยผีเสื้อปลอม
จากอันนี้จำความไม่ได้เลยอ่ะโอ้ปวดหัวอ๋อปวดหัว
คุณทีวี
ตาเขียวเป็นเอ๋อนี่หว่า
ดอกไม้
แป้งเนี่ยก็อยากจะอวดพี่ป๊อปอยู่แล้วนะแต่หลักฐานมันค่อนข้างชัดเจน
ฉัน อะไรนะ ชื่ออะไรนะ
พี่ป๊อปเนี่ยฉันเห็นใจตะคุ่มตะคุ่มก็จริงแต่ว่าคนที่จะเป็นฆาตกรเป็นได้แค่คนเดียวเท่านั้น
พระจันทร์ ผี
เฮ้ยผมเชื่อแป้งว่ะผมหมดป๊อป
พี่ไหม แกนั่นแหละเดินใกล้ฉันมากแกพยายามจะฆ่าฉันและแกฆ่าคนรอบตัวฉันไปหมด แกคือฆาตกร
นั่นไง
ใช่ไหม
คุณ
คุณคือฆาตกรใช่ไหม
อุ้ยสวย
พี่ไม้ถูกชุบแป้งทอด
สวย <laughs> ฮะ อุ้ยก็ แมวกระป๋อง อะไรนะ เค้กกับเค้กน้อยเค้กกับเค้กน้อย
ทัชชี่ฆ่าเสร็จแล้วมุดลงท่อทันทีเลยจะหนี
ไป เปิดปล่อย
คือผมอะ
แล้วพี่มาเจอพอดี
กระต่อย
เฮ้ยแล้วทำไมพวกคุณหูเบาจังอ่ะจุ๊บแจงกับพี่กิตอ่ะ
ว้าว
ห้องวงจรปิด
วงจรปิดเลย
เออ
ฆ่าตรงท่อเลยพี่ไมค์ขึ้นปุ๊บ
แดง ไปหาหมอบ้างนะคะไปหาหมอตาบ้าง ก็ดีนะ มา เอาหมาฉันมาคืน โอเคฟันหัก โอเค โอเคไปต่อยกันไปต่อยกันเร็ว เอ้ยไม่ใช่เรื่องผิดเรื่องผิด ไปต่อยกันเร็วไปต่อยไปต่อย
กดแล้ว ขึ้นยังคะ
อ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ มาตรงเวลามากๆเลยนะคะ
โอเค
ใครเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมนะคะ
โอเค
กดไลค์กดแชร์ให้แป้งด้วยนะคะ
<laughs> ไดโนเสาร์
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวรอคนเข้ามาแป๊บหนึ่งนะคะผม
ไป โอเค ทีวีอ้าว
โอเค
<laughs> ฮะ
มีมาแล้วสวัสดีค่ะน้องฟิล์ม
โอเคดู เธอสปอยนะ
นะคะน้องฟิล์มสวัสดีค่ะ
มาแล้ว
น้อง
ฉันเองอันนี้ฉันเอง
โดนสารนะคะ น้องโอ้โหมีน้องอะไรเนี่ย น้องธนากรนะคะโหเยอะมาก
รู้ไหมทำไมเป็นฉัน ฉันใช้ตัวนี้อยู่พอดี ไม่พยายามบอก
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาร่วมเล่นเกมที่เรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยจะต้อง
หมดแล้ วเดี๋ยวไปหา
ไม่พูดความจริงกันนะคะเป็นเกมขี้โกหกนั่นเอง
เดี๋ยวไปมอต่อไป
ก็ใครมาแล้วนะคะ พี่แป้งรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปมอต่อไปฮะเผื่อขี้เกียจ
แล้วเป็นยังไงบ้างเสียงโอเคไหมชัดเจนไหมคะถ้าเสียงเบาไปยังไงบอกพี่แป้งได้นะคะ
เพราะเพิ่ง 4 นาทีเร็วมาก มอสลับล่าคือทำคลิปอยู่
เพื่อนๆพูดหน่อยครับ เราเข้ามาในเกมแล้วครับผม
สวัสดีครับ
เนี่ยครับ
ครับผมวันนี้ก็จะมีเพื่อนๆหลายคนมากๆเลยนะคะ
สองอันนี้ จะได้อันไหน
มีทั้งหมด10คนค่ะ แป้งแบบเกณฑ์คนมาทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ มีทั้ง พี่แป้งนะคะ พี่เจ พี่กิตพี่ไม้พี่โซนะคะ พี่โอปอพี่จุ๊บแจงนะคะ พี่ป๊อป
ต้องรอ
และเดี๋ยวจะมีพี่จิ๋วในคลอตามมานะคะ มีโอป้าทัชชี่ด้วย แล้วก็คนสุดท้ายนะคะ ก็คือยังไม่พูดชื่อใคร
เออใคร
พี่ไม้เราลืมพี่ไม้ไม่ได้นะคะ
รอบแล้ว
อ๋อพี่ไม้พูดไปแล้วใช่ไหม
สองรอบ จุ๊บแจงพูดยังพูดยังพูดยัง
พูดแล้วครับผม
แล้ว อ๋อเหรอ
นี่ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกม Among Us กันนะคะ เป็นเกมที่บอกเลยว่าเป็นกระแสตอนนี้มากๆนะคะ ก็ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนมาร่วมจับผิดกันว่าหนึ่งในพวกเราเนี่ยจะมีใครโกหกบ้าง อย่างเพื่อนบอกไปโอเค จะมีใครเป็นคนโกหกบ้างนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ นอกจากจะมีคนโกหกแล้ว อาจจะมีคนที่ลอบฆ่าเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ร้ายคนอื่นก็ได้นะคะ โอเค ตอนนี้พี่แป้งก็ขอ
ผมไม่ทำอย่างนั้นแน่นอนผมเป็นตำรวจดูดิ
ปรับ
คุณเป็นตำรวจอะดูดิดูชุดคุณ
เฮ้ยผมเป็นโจทาโร่ครับผม
<laughs> โอเคครับผม ก็
เดี๋ยวก่อน ขอเวลาแป๊บนึงนะ ขอเวลาก่อน ขอเวลาหาคลิปดูก่อน เออ เจอรูปรู กลัว หาเหมือนกันนะ ได้ละจะมาแต่งดูกันนะว่า เพื่อนหนูน่ารักที่สุด ต้องดูก่อนเพราะว่า เดี๋ยว นี่ ให้ดับหนึ่งเพราะฉันชอบสีไม่ลำเอียงนะคะเขาเรียกว่าลำเอียง <laughs> ต่อไปเธอชอบ เห็น ขอเทสก่อน เออ ตกใจ ฉันเกลียดตัวนี้ โอ๊ย มาทำไม โอ๊ยประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะคะคือไม่ได้เป็นตัวนี้ค่ะ มันรู้ มดต่อไปเลย ถ้ามีอะไรที่เธอต่อไป ตัวนี้
ของดีบำรุง
อ่ะให้มันถึง19 นาทีเลย
แต่พี่จะบอกว่า
ไปหา หมอ ไปกัน เอาวันนี้ไหม ถ้าเอา
เฮ
บอกนะเดี๋ยวจะทำ EP ต่อไป
้ ยมีผีปรากฏตัว มีผีปรากฏตัว
จะทำให้ คอมเมนต์มา มอสอะไรนะมอสซาสตาร์ใครจะเอา บอกมาได้ คอมเมนต์มา
จักรพรรดินี
โอเคไหมคอมเมนต์ด้านล่าง
ราชินีจอมโหดที่สามารถสุ่มผู้เล่นที่ใกล้ที่สุดมาอยู่ใกล้ตัวเองได้แต่ต้องระวังเพราะลูกเรือจะเห็นวงแหวนเวทที่
อย่าลืมคอมเมนต์มานะ
summon ออกมา และอาจจะหาตัวของคุณเจอได้แบล็กแจ็คฆาตกรสุดเกรียนที่สามารถฆ่าแล้วก็ทาย role ของลูกเรือได้ ซึ่งจะทาย role ในกลางบัญชีนะ
เดี๋ยวดูไปสิพิงรอ
ถ้าเกิดว่าทายคนคนนั้นถูกเขาจะตายทันที แต่ถ้าทายผิดแบล็กแจ็คจะเป็นคนตายแทน ดาวแห่งเวลาผู้ช่วยคนสำคัญของลูกเรือ
ปวดหลัง
เขาสามารถย้อนเวลากลับไปได้ 5 วินาที ไม่แน่นะว่าถ้าเขาย้อนเวลาพอดี คุณอาจจะช่วยลูกเรือที่ถูกฆ่าได้ และเปิดโปงฆาตกรได้ด้วยไวท์แจ็คผู้ช่วยฝั่งลูกเรือนักสังเกตการพฤติกรรมของฆาตกร เดาได้ว่าฆาตกรคือใคร และถ้าเดาถูกเขาจะตายทันที แต่ถ้าพลาดไวท์แจ็คเนี่ยจะตายแทนโลวิญญาณ อันนี้เนี่ยเป็นตัวกลางสุดปั่น ถ้าเกิดว่าตายไปแล้วยังสามารถชนะได้ด้วยการทำภารกิจพิเศษ แต่ต้องจำไว้นะว่า วิญญาณห้ามเดินชนใครเด็ดขาด ไม่งั้นคุณจะตายและไม่สามารถชนะเกมนี้ได้เลย
ว้าว รอบนี้นะคะ แป้งขอ เอาละฮะจักรพรรดินีขออนุญาต เริ่ม การทำชั่วณบัดนี้นาซาไม่ทำชั่ว ฝันไปเถอะนาซาสิทำชั่วฉันชอบทำชั่วที่สุดเท่าที่ฉัน เกิดมาฉันก็ชอบทำชั่วแล้ว ฉันต้องแบบ ทำภารกิจสิ่งนี้
จะได้แล้วจะได้แล้ว
สามารถเรียกคนมาได้ด้วยนะคะผม แต่ว่าเรายังไม่รู้นะว่าใครอยู่แถวๆนี้บ้าง
เราเดินไล่หาเลยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีการแบบว่า ประทับลายนิ้วมือกันเกิดขึ้นนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพื่อนเพื่อนประทับลายนิ้วมือเพื่อน อ้าย โอเคประทับ จุ๊บแจงจะได้รู้สึกว่าเราเป็นคนดีขึ้นมาหน่อย สวัสดีจ้า แป้งกับพี่ชาโมเป็นนะคะ อนุญาตดูกล้องวงจรปิดนิดนึง ดูว่าทุกคนไปกันหมดหรือยัง
ได้แล้วได้แล้ว
เมื่อกี้จุ๊บแจงเดินมา โอเค ตอนนี้แป้งเดินออกมาข้างนอกนิดนึง และจากนั้นก็เข้ามาตรงนี้ครับผม Summon มา summon มา summon มา ปึ๊บ อุ้ย
จัดอันดับว่าตัวไหนน่ารักที่สุด
อุ้ย
มีอะไรอยากจะสารภาพไหมครับ
ตัวนี้ตัวน่ารักเยอะ โอเค โอเค สวย เดี๋ยว เดี๋ยวเขาไปเก็บแต้มให้ด้วย ตัวต่อ ต่อ ต่อ ให้อยู่อันดับท้ายสุดเลย เกลียดตัวนี้ เออ ใช้คำว่าเกลียดได้เลยเหรอ โอเค ใครแย่ไม่เอาก็